ลอยกระทงก็ต้องลอยกับเธอ ขอเชิญธิดาช้างจ้อยนางนพมาศได้เลยฮะ
วซานนะอีทมาแล้วจ้า
พี่จุดเทียนให้แล้วน้องอีทอธิษฐานได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เรื่องแมวแมววันนี้ขอเสนอคำว่าวันลอยกระทง วันลอยกระทงเป็นประเพณีเก่าแก่ของไทย ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง มีการประดิษฐ์กระทงลอยน้ำเพื่อเป็นการสักการะรอยพระพุทธบาท และเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาที่ได้ล่วงเกินและกระทำการอันไม่สมควรลงไป ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะฮะ สมชายเลยอยากมาสอนทำกระทงฉบับง่ายๆสำหรับชาวออฟฟิศที่ไม่มีเวลาและง่ายสำหรับอุ้งเท้าของสมด้วยฮะ นั่นก็คือกระทงน้ำแข็งแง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 งจะมีอุปกรณ์และขั้นตอนการทำอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยครับ มาเริ่มที่อุปกรณ์กันเลยนะฮะ ได้แก่ดอกไม้ ถ้วย น้ำเปล่า และเทียนหอม เริ่มแรกให้เทน้ำลงในถ้วย จากนั้นก็วางดอกไม้ได้ตามใจชอบเลย เสร็จแล้วก็นำไปแช่แข็งได้เลยฮะ หลังจากนั้นก็แค่รอ รอ รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อยากให้นานเกินไปนะฮะ ก่อนที่อะไรมันจะสาย
ก่อนอะไรมันอาจจะสาย
เสร็จแล้ว แต่ลอยกระทงก็ต้องลอยกับเธอ ขอเชิญธิดาช้างจ้อยนางนพมาศได้เลยฮะ
วซานนะอีทมาแล้วจ้า
พี่จุดเทียนให้แล้วน้องอีทอธิษฐานได้เลยนะครับ
สาธุเด้อขอให้สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไม่ดีออกไป เอ้าพี่สมหายไปไหนละ งั้นอีทขอปิดรายการเลยละกัน เรื่องแมว อี พี น่าจะเป็นยังไงจะเป็นอะไรนะคะโปรดติดตามด้วยนะจ๊ะวันนี้อีทขอลาไปก่อนแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ
พี่รู้ไหมฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ สุขสันต์วันฮาโลวีนจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามความป่วนของพนักงานได้ที่เพจแมวออฟฟิศนะ